รถมารับ รถมารับ รถมารับแล้ว รอ รถมารับด้วย
อันนั้นไม่ข้างหน้ารถ
ว้าว
เอามอสไม่อยู่ทางซ้ายบนสุดท้าย
เปิดยัง ไม่นั่นมันเปิดหน้ารถ
ที่ทำไปไข่ ปูซ้ายแล้วเอาบนซ้าย
นี่ไงบนที่อันนึง
เอาของที่อยู่ในรถมาด้วย อันนี้ เปิดลงสิ ของเยอะมาก
ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆ
อันนี้
เปิดไม่ได้
ก็พ่อไม่ได้เปิดนะ
ไม่มันหมอนี้หมออยากลงไหมมา
ใช่
นี่คืออะไรอ่ะไม่ต้องลง
พ่อไปก่อนก็ได้เดี๋ยวที่เหลือแม่จะ พ่อจะเอาไปมา
ไม่ไปกับเขาว่าไม่ เอาลงไปทำไมวะ
เครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผา
หมองั้งนี่ไปเดี๋ยวป้าไปเช็คอินเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น หมอไปกับพี่มา
ไป กระเป๋าเดินทางอะ มาไปด้วยอะ ของข้างหลังนี่ ข้างหลังเขามีที่ให้ โอ้โหเยอะ ไป
นะสวยไหมหมอ
สวย
ไปเยอะมาก
สวยมากโห ปีใหม่แล้วเนี่ย ลมเย็นดีด้วย วิวอาเซ่วันนี้ ว้าว มารับของได้ดีเลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะแล้วค่อยรู้ว่าห้อง
เหมือน อันนี้เขาบริการดีด้วย
เอาหมอแบบป้ากันไป
อันนี้เขา อันนั้นเขาไม่ได้บริการ อันนั้นสวยอย่างเดียวอันนี้บริการแต่นี้ไม่ค่อยสวย
หมอเคยไหมตรงนี้หมอเคยจำได้ไหม
เคยมาเล่นตรงไหน
เนี่ย
จำไม่ได้
ตอนนั้นมันจะ3 ขวบ อ๋อห้องน้ำผมนะ
ห้องน้ำปัชชี
ไปเกี่ยวไหม
โอ๊ะ นกพิราบ นก เดี๋ยวเขาจะมาขนของให้เรา
หมอขี่ยังไง
ข้างในเขาล็อกได้ด้วย กันคนไม่ให้คนเห็นด้วย อันนี้ ฉี่ใส่ก่อน กดน้ำ
อย่าให้น้องๆเห็นนะ
ไม่เห็น
โอเค
เมื่อกี้นี้มันเห็นหมอยฉี่ด้วย
ฮะ
เมื่อกี้มันเห็นหมอยฉี่ด้วย แต่มันไม่เห็นฉี่ที่ไหลออกมา
เห็นจูปะ
แต่ ไม่
มา
เขามาหลัง น้ำเย็น ไม่เอาน้ำร้อนนะ เนี่ยฝั่งนี้น้ำเย็น
เร็ว
ฝั่งขวาน้ำเย็น ฝั่งซ้าย น้ำร้อน โอ้
ครับ
นั่งในนี้ดีกว่า
เดี๋ยวให้จ่ายก็คือจ่ายตอนหรือว่าหลัง
โอ้
ไม่
ผีเสื้อกลางคืน
ให้จ่ายตอนไหนจ่ายตอน
นั่งในหลุมเลย ถอดรองเท้าก่อนเขามีที่ให้ถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าเอารองเท้าออกไปข้างนอก เป็นรังนกนะเนี่ย
พอดี ที่มีวันเกิดนะครับมีแค่
วันนี้วันเกิดด้วย
อ๋ออยู่ในห้องอ๋อมีที่ เย็น
โอ้ยเหี้ย
หมอ มาดูนี่ดีกว่า มาว่าบ้านคุณป้าเมื่อคืนกับอันนี้ไหนหนาวกัน พอกันนะ
พอๆกัน
เออ
โอ้
นั่นเดี๋ยว
อะไรอะ ไหน
ที่ห้องที่ทำงานห้องข้างๆแม่เขาก็ซื้อรถไฟแบบเนี้ยมาเหมือนกัน
ไหนรถไฟ
เนี่ยรถไฟแบบเนี้ย กับแบบเนี้ยสีเขียว
ไหนรถไฟไหน
อุ้ยหนาว
สองห้องเลย
อ๋อ
พี่มอแม่หนาวเร็ว พี่มอตรงนี้ก็มีพี่มอมาดูนี่เร็วพี่มอมาดูนี่
นี่นะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ไหนอะ
มีกระต่ายด้วยมีตรงนี้ก็มีพี่มอมานี่
โอ้
พี่มอมาดูนี่
แล้วเขาไม่แล้วเขาไปหา
ถ่าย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 
แล้ว อยู่
มันมีอะไร
ห้อง
ที่เข้าไปได้ด้วย เอ๊ะ ที่เมื่อกี้เราเข้าไป เข้าเลยแม่ถอดรองเท้าด้วย
ใช่
พี่มอแม่เข้ามาเขาจัดแบบอุ้ยหนาว
แม่เข้ามาถอดรองเท้าด้วยแม่ ถอดรองเท้า
อะไรอ่ะ
นี่ไม่ชอบมากตรงนี้
ด้วย
ให้อ๋อคือแจ้งรับถึงที่
แม่สะดวกแม่ถือแม่ยังไม่เอาขนมลงจากรถให้นะแม่ถือไม่ไหว
อ๋อว่าตอนนี้ถึงแล้วแต่ว่าถึง
แม่เลยเอามาที่แทนลูก
ขนมอะไรอ่ะ
มีอะไรครับมีพวกสีพวกอะไรซื้อเอง อ๋ออ๋อก็คือไปรับที่แขก
เออ
แก้มน้ำที่อยู่บอก
เอาขาตั้ง
อ๋อโรงแรม
คือมันจะมีตอนนี้มันมีอาหารตอนเย็นอยู่ข้างบน แต่ถ้าจะไปกินข้างนอกอ่ะ
เย้เย้เย้
อาหารเขาเป็นอาหารอะไรบ้าง
เย้
มันเป็น rooftop อะ ถึง3 ถึง 4 4 ทุ่ม
เร็วๆแล้วเป็นอาหารอะไรบ้างคะ
นี่อยู่ในรังนกอันนี้คือ แข็งแรงดี
เอาไปสาม
พี่มอพี่เขารอ
ที่ในห้อง
พี่เขารออยู่พี่มอ พี่เขารออยู่เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
โอเคครับพร้อม
ไปเอาของมาอีกเหรอ
หมอขึ้นห้องต่อไป
พี่มอเล่นจนแบบ เละไปหมดแล้วนะ
ไป บาเซ่ แล้วไปเอาของมาอีกไหมอ่ะ ไปดูห้องพักก่อนเหรอ
อืม เขาบอกว่า welcome ไอ้พวกไอ้
เร็วๆเราเข้ากันมาด้วยกันเหรอ
นกอิม
ไม่มาด้วยกันเหรอ
เขาต้องเข้าไปเขตตรงนู้น
รถเหรอ
นกอิมคืออะไรอ่ะ
เอาไปรับของพวกนี้แทนเพราะว่าปิดแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
มันมีอะไรบ้างอะ
มีแบบเบเกอรี่และเครื่องดื่ม
นกอิม
อ๋อ
เขาเขียนไว้นกอิม
ชั้นสองเหรอ ไม่เคยมาชั้นสองไม่เคยมาชั้นสี่
โอ้ เขาห้อง
เพราะเราไม่วิวภูเขารอบนี้ไง
อะไรนะไม่นะ
เราไม่วิวภูเขา
เอาปกติเป็นวิวอะไร
ไปดูกัน
อ๋อพ่อไม่ซีเรียส
เออ
เพราะว่าเราต้องการจะ
ถอดรองเท้าด้วยเหรอ
เอานอนนอนนอน
ถอดรองเท้า
ต้องเสียก่อน มี
อ๋อปกติพ่อ
เฮ้ยมันมืดอะ มีอ่างไหม โอ้ อ่างเหรอ
โอเคหมอยังไม่ลงไป
โอ้ เปิดไฟก่อน มีอ่างด้วย
พี่มอมันจะมีวิวไอ้นี่ให้พี่มอด้วยนะวิวไอ้ที่มีรูปสวนที่มันเป็นไฟเมื่อกี้
ตรงหน้าครับ
ย่า
โอ้ย
อ่างอ่าง อ่างนี่ เว้ย
Happy birthday
เขาเขียนไว้เขามีนกอิ่มด้วย
ตอนเนี้ย
นกมันกินอิ่ม
เอสผลไม้
เยอะนะพ่อมีกล่องเลย
ตอนแรกเรานึกว่าของเล่น
พี่หมอ เราต้องรักษาหน้าตาตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าทำเหมือนเด็กบ้านนอกทุกอย่างแล้วลูกก็ไม่ใช่ไม่เคยมาเล่นของพวกนี้เล่นมาตั้งแต่เด็ก เราจะมาทำอะไรพี่หมอแล้วพี่หมอมาดูซิเนี่ยพี่หมอเท้าเปื้อนเหยียบมา มันสกปรกรักษาหน้าตาตัวเองด้วยมา แม่
อ๋อ ห้องเล็กนิดเดียว
มาไปดูข้างล่างเลยไหมดูอาหารมีอะไรบ้าง
ไม่มีตู้เย็นเหรอ เนี่ยตู้เย็น
ไอ้นี่มันเป็นร้านแบบ room service
น้องมันก็เหมือนกันเหรอลู แค่เปลี่ยนที่รู้
มีเค้กด้วย
เราชอบที่นี่ไอแบบปกติเขาก็ไม่
ตู้เย็น
แต่ราคามันก็ขึ้นเยอะเอากินอะไร
ตู้เย็น
ตามใจแต่เราคิดว่าเมื่อพ่อกินนี่ได้กินเลย
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ทีรันโน่มันก็
เพราะว่า หมอเค้กเอาไว้ตอนเย็นตอนคืนขึ้นมา
ทีรันโน่พรุ่งนี้ไม่มีจบ
เค้ก
ตามใจไม่มีใช่ไหม
วันจันทร์เขาน่าจะปิด น่าจะวัน
เค้ก อันที่สนุก
เอาไปไทโน่เอา
ไม่งั้นก็กินครัวกำปั่น
โต
มีเค้กด้วย
ข้าวไทย
เอาไป
ที่เนี่ย
มีเค้กด้วยวันเกิดป้าวันที่18
โอเค
18
ไป
18
แต่ทีโน่แล้ว
ธันวา
เอาเป็นสลัด
อันนี้
พิซซ่า
นี่มันจะเป็นน้ำปกติเลยนะ
งั้นเดี๋ยวไปกินข้าว
นี่มันก็มีของเล่นเอาไว้เล่นในน้ำได้ นี่มันเอามาเปล่าไม่รู้
เก่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปดูกันมีอะไรเล่นอยู่
แม่เก่งด้วย ไป ไปกินข้าวก่อนนะแล้วก็กลับมาต่อเกม
ขอให้ป้า
หมอจะต่อไปครับจบแล้วไป
เดี๋ยวไปบอก